หลังจากที่ เราได้ตรวจเช็คตู้ลำโพงแล้วนะครับก็ผลปรากฏว่าวอย เสียงแหลมใหม่นะครับ ใหม่ทั้ง2ตัวเลยก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามา หาหม่องซื้อนะครับ ว่ามีวอย รุ่นนี้บ่แล้วก็ราคาเท่าใดนะครับแล้วก็จะเปรียบเทียบกับ driver เสียงแหลม ตัวใหม่นะครับจะ เปลี่ยนแค่วอยหรือจะซื้อตัวใหม่เลยดีนะครับมาเบิ่งกันครับ สำหรับ เว็บไซต์นะครับที่ผมพาท่านเข้ามา เช็ค driver เสียงแหลมนะครับก็คือ AI ไพศาลนะครับ จะมี2สาขาครับ ลำปางกับ นครสวรรค์นะครับมี2สาขาเท่านั้น เมื่อเข้าหน้าเว็บของ AI ไพศาลเข้ามานะครับ หมวดต่างๆจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ท่านไปเลือกนะครับเลือกในการที่จะ ซื้อนะครับว่าจะซื้อตัวใดนะครับก็จะมีพวก power amp มี mix มีอย่างต่างๆมากมายเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับรวมไปถึงดอกลำโพงตู้ลำโพงนะครับ สำหรับ Driver Unit เสียงแหลมนะครับก็จะอยู่ตรง เมนูนี้นะครับท่านก็ คลิกเมนู Driver Unit Unit เสียงแหลมและปากฮอนนะครับมีทั้งหมด84 ชิ้นนะครับ84 รายการก็ คลิกซ้ายทีนึงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมียี่ห้อต่างๆที่เพิ่นเอามาจำหน่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ตู้ลำโพงที่ผมจะหาอะไรไปซ่อมนะครับก็คือ NPE นะครับก็เข้าไปใน NPE ก็จะมีรุ่นต่างๆมากมายนะครับให้ท่านเลือกเบิ่ง ซึ่งรุ่นที่ ใส่ในตู้ลำโพงนั้นแต่ก่อนนี้ผมเห็นมีอยู่นะครับแต่ตอนนี้บ่มีแล้วตัวถูกสุดก็คือแบบเกลียวนะครับ380 บาท เป็น NPE รุ่น TY-34 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกสุดนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่สูงสุดได้ที่150 วัตต์นะครับ แบบเกลียวเป็นขนาดเกลียวมาตรฐานสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับเอาหมุนใส่ได้เลย นี่คือ Driver Unit เสียงแหลมนะครับ ที่ซื้อไปเปลี่ยนเลยนะครับคือ380 บาท ความดังของเขาตัวนี้นะครับก็คือค่า sensitivity นะครับ1 วัตต์ต่อ 1 เมตรนะครับความดังจะอยู่ที่106 เดซิเบลนะครับก็ค่อนข้าง เสียงค่อนข้างดังนะครับตามค่าตัวนี้นะครับ106 เดซิเบล กำลัง วัตต์ของ เสียงแหลมตัวนี้ก็คือ30 วัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวเลือก ตัวหนึ่งนะครับว่า สำหรับ Driver Unit เสียงแหลมอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะหยิบมาเปรียบเทียบกัน ยี่ห้อ WRE นะครับ รุ่น WR-340 Driver แบบเกลียวนะครับ สเปคของเขานะครับจะอยู่ที่ 45 วัตต์ สำหรับ NPE นะครับ อยู่ที่ 30 วัตต์ แล้วก็ ค่า Sensitivity นะครับ 103 เดซิเบล เป็น เสียงแหลมแบบ 6 โอห์มนะครับ ตัวนี้ 6 โอห์ม ส่วนตัวนี้เป็น 8 โอห์มนะครับ การเลือกนะครับ สำหรับ NPE นะครับจะดังกว่า 106 เดซิเบลส่วน VRE นะครับ WRE นะครับก็คือ 103 เดซิเบลเสียงจะดังค่อยกว่าแต่วัตต์สูงกว่านะครับ อีกอย่างละก็เป็น เสียงแหลม 6 โอห์มนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ จะตัดไปนะครับ ความดังนะครับ ประเด็นที่ผมบ่เอาตัวนี้นะครับราคาถือก็จริงนะครับ320ความดังนะครับ ที่เฮ็ดให้ผม บ่ตัดสินใจซื้อตัวนี้ แล้วก็6โอห์มนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผม ตัดสินใจที่บ่ซื้อตัวนี้นะครับ ก็ตัดไปนะครับก็จะเหลือแค่ NPTY-34 นะครับ ความดังอยู่ที่106เดซิเบลนะครับ ถ้านะครับใส่ตัวใหญ่กว่านี้ได้บ่นะครับได้นะครับได้ เอาเป็น NPE รุ่น TH-51 ก็ได้นะแบบเดียวแต่ว่าราคาก็สิ สูงขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ กับความทนทานกับยอมทนทานกว่าตัว TY-34 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นราคา500 บาทก็มีนะครับเป็นรุ่น TH-44 นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆอีกนะครับตัวนี้290 บาทนะครับ เป็น NPE Com -25 นะครับแบบเกลียว ความดังอยู่ที่110 เดซิเบลก็ค่อนข้างที่จะดัง นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ แต่ประเด็นก็คือ มันเป็นแบบ นะครับแล้วเราต้องได้บัตรกลีนะครับ บัตรกลีใส่กับเสียงแหลมตัวนี้ แต่ว่าความดังนะครับ อยู่ที่110 เดซิเบล นะครับส่วน NPE TY-34 106 เดซิเบล หรือจะตัดสินใจมาซื้อตัวนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวจังค่อยว่ากันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ นี่ราคาเพียง290 บาทเท่านั้นเองนะครับ ความดังก็ดังกว่ารุ่น NPE TY-34 นะครับดังกว่า กำลังวัตต์ก็อยู่ที่100 วัตต์นะครับส่วนตัวนี้30 วัตต์แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ารูปลักษณ์ หน้าตาของเขาแม่ลงแม่เหล็กนะครับใหญ่กว่า ก็เลย มีราคาที่สูงกว่านะครับส่วนตัวนี้ แม่เหล็กนิดเดียวนะครับ แม่เหล็กนิดเดียวหรือเป็นแบบ จะเป็นแบบนีโอบ่หรือจังไดนะครับแม่เหล็กอยู่ด้านในนี่บ่ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เป็นว่ามี2รุ่นนะครับที่หยิบมา ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อไปใส่กับตู้ลำโพง หรือท่านอยากให้ มีความทนทานกว่านี้ท่านก็ซื้อตัวใหญ่ขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ จะมีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อนะครับหรือจะเป็น NPE ตัวนี้บ่ได้เป็นแบบแป้นนะครับต้องแบบเกลียวนะครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือ จะเป็นตัว690นี่ก็ได้นะครับความทนทานก็สิ มีมากกว่านะครับ ต้านแรง ได้มากกว่า แต่ถ้าเอาตัว690นี่ผมว่า ลูกค้าบ่ปลื้มแน่นอนนะครับในการเปลี่ยน ซึ่งค่าอะไรก็690แล้วก็จะมีค่าเปลี่ยนอีกนะครับค่าแรง นิดๆหน่อยๆนะครับก็2ตัวก็จะเป็น 1,000 2,000 ไปมันก็สิ หนักเกินไปนะครับเดี๋ยวจัดตัวราคาถูกๆไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว้อยกันนะครับก่อนที่จะปิดคลิป สำหรับว้อยนะครับที่ผมเบิ่งไว้นะครับเป็นรุ่น ที่ เขาเปลี่ยนออกนะครับจาก ตู้ลำโพงนะครับ เป็นตัวนี้ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่180 บาทนะครับ ผมว่า ราคามันใกล้เคียงกับของใหม่นะครับมันราคาใกล้เคียงกับของใหม่ ตัวนี้180กับ300-200นะครับจะมีค่าจัดส่งอีก ต่างกันนิดเดียวนะครับ เอาตัวนี้เลยนะครับว้อย ราคาค่อนข้างแพงนะครับก็ตัดไปนะครับ ก็สิมีว้อยอีกอันนึงนะครับ190 บาทพร้อมฝาหลังนะครับ ตัวนี้จะพร้อมฝาหลังเลยนะครับ ของ ตัวนั้นเลยนะครับ ที่ผม เปิดฝาหลังออกก็จะเขียนว่า 8 โอห์มแบบนี้เลยนะครับ นี่คือฝาหลังของตู้ลำโพง ที่ จะทำการเปลี่ยนหรือว่าซ่อมเสียงแหลมนะครับนี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวกัน ตัวนี้ราคาพร้อมฝาหลังนะครับ190 บาท ฝาหลังเขามีอยู่แล้วเขาก็บ่จำเป็นต้องซื้อฝาหลังพร้อมวอยจังซี่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับซื้อตัวใหม่เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับบ่เอาตัว NPE TY-34 ก็เอาตัว NPE Com -25 นะครับมีอยู่2รุ่นให้เลือกนะครับ อาจจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ มาใส่ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กับช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลง ขอบคุณจากใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆครับ ตอนนี้กับผู้ติดตามอยู่ 12,700 แล้วนะครับจังไดก็ผลักดันกันต่อไปครับ สำหรับท่านที่ เข้ามารับชมแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามก็ ฝากซอยๆกดติดตามให้แน่นะครับแล้วก็กดไลค์ถ้าท่านชอบคลิปใดนะครับแล้วก็คลิปใดมีประโยชน์ฝากแชร์ต่อๆไปให้ท่านอื่นได้รับความรู้นำนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลง คือสิขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ